ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงการบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะสุขสมหวัง การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักมีท่าทีที่เป็นมิตร มีความเคลื่อนไหวที่ปราดเปรียวและว่องไว ไพ่แสดงด้านการงาน หากท่านต้องการความสมหวัง และมีความสำเร็จในการติดต่อเจรจาในการทำงาน ท่านควรไปบนบานบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านได้ช่วยเหลือ จะทำให้ท่านก้าวผ่านสิ่งเลวร้ายต่างๆ ไปได้ด้วยดี ไพ่แสดงด้านการเงิน หากท่านอยากได้เงินทอง ท่านควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้ช่วยเหลือจึงจะประสบผลสำเร็จได้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หากท่านต้องการคู่ครองและคนรัก อยากมีครอบครัว ท่านต้องไปบนบานศาลกล่าว ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะสุขสมหวังได้ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร หากท่านอยากสมหวังในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านที่ดิน ยานพาหนะ ญาติพี่น้อง และบุตร ท่านจะต้องไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือ จึงจะสำเร็จผลได้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะเกิดความเสียหายใดๆ จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือต้องเดินทางไกล ควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้ช่วยเหลือ แล้วท่านจะสุขสมหวังดังใจทุกประการ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ เทพเทวดาที่สถิตอยู่รอบตัวท่านจะคอยดูแลและช่วยเหลือ ให้ท่านได้สมหวังดังใจปรารถนา ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง และท่านควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอุปสรรค หรือเรื่องไม่ดีต่างๆ จะผ่านพ้นไปด้วยดีในระยะเวลานี้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงของเพลิงที่ส่งผลให้มีพลังตื่นตัวอยู่เสมอตลอดเวลา ส่งเสริมให้มีคุณธรรมที่เปล่งประกาย ดังเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วง มีเกียรติยศและมีชื่อเสียงเกริกไกรไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นผู้ที่มีความเที่ยงตรง รักความยุติธรรม และรักความถูกต้อง มีความอบอ้อมอารี ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีการติดต่อเจรจาที่มีหลักเกณฑ์และถูกต้อง มีความตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์กล และจะได้เพื่อนที่ดีมีคุณธรรม ไพ่แสดงความหมายด้านการเงิน ท่านจะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินทองที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านเอง ด้วยการประกอบอาชีพที่สุจริต มีความร่ำรวยและมั่นคงในอนาคต ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม คู่รัก เป็นคนดีมีคุณธรรม รักความถูกต้องและเข้ากันได้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้อง ครอบครัวของท่านจะรักความถูกต้อง ท่านมักมีชาติตระกูลที่ดีมีบ้านที่ดินยานพาหนะครบเสร็จสรรพ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย หากมีบุตรจะเป็นคนดีชอบฝักใฝ่ในทางที่ดี หากมีการริเริ่มทำสิ่งใดใหม่ๆ ท่านจะประสบผลสำเร็จมีอนาคตที่ดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลด้วยการศึกษา จะประสบผลสำเร็จ และมีผลดีต่อไปในอนาคต ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภ แต่การได้มานั้นมักจะได้มาจากความถูกต้องสุจริต ท่านจะได้เพื่อนที่ดีมีน้ำใจและให้การช่วยเหลือท่านได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีเกณฑ์เกิดความเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดความเสียหาย แต่จะสามารถแก้ไขได้และได้ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม ที่คอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสำเร็จที่มีความล่าช้า ทำให้ คิดตรึกตรองอย่างละเอียด หนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน จะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทำ เรียกได้ว่า ช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่น ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หรืองานโครงสร้างใหญ่ๆ เช่น สวน ไร่นา ที่ดิน การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี จะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเก่าที่มีความสนิทสนมกัน ส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดิน จะได้รับความสำเร็จ และเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีการเงินที่มั่นคง มีเงินเป็นจำนวนมาก มักไม่ค่อยได้ใช้จ่าย ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ขี้เหนียวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัว อาจมีการเลิกรา หย่าร้าง และพลัดพรากจากกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมาย พ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาว ท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาที่ดี แต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมาก และไม่มีความสุข ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ ต้องขยันใฝ่เรียนรู้จึงจะทำการใดๆได้สำเร็จผล ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมั่นเพียร หากไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน และยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียที และ เขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังความเสียหาย การหมดอายุขัยซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่รุนแรง ความมุทะลุ กล้าได้กล้าเสียจนขาดสติ เหมือนเพลิงไฟ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย จะเป็นคนที่รักสนุก รักความสวยงาม หากเป็นหญิงจะเป็นคนที่สวย ใครเห็นมักหันมามองจนเหลียวหลัง และฝักใฝ่ชื่นชอบในเรื่องกามารมณ์ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ดีเป็นงานสบายๆ ไม่มีความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อย ท่านจะได้มีโอกาสเที่ยวเตร่สนุกสนานไปกับเพื่อนๆ หากมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องการงาน จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้รับผลสำเร็จ และไม่มีความตึงเครียดใดๆ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่มั่นคงร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนในเรื่องคู่รัก จะได้คนรักที่มีความสง่างาม มีความโดดเด่น เป็นที่รักนับถือต่อผู้พบเห็น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีความรักใคร่สามัคคีกันดี มักชอบพบปะสังสรรค์กันอยู่บ่อยๆ ท่านจะมีบ้านที่หรูหราโอ่อ่าเป็นคฤหาสน์ มีที่ดินกว้างใหญ่มหาศาล มีรถรา มีความสุขใจในครอบครัวที่ดี มองอะไรก็เป็นบวกไปทั้งหมด ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพ ท่านยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ส่วนการเดินทางนั้นมีโอกาสเดินทางไกล ซึ่งท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี และจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภและมีความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคมีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ระวัง จะมีศัตรูที่คอยอิจฉาริษยาท่าน เนื่องจากกลัวท่านได้ดีกว่าตนเอง ในช่วงนี้ท่านอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีการโยกย้ายทางด้านการงาน อันสืบเนื่องมาจากความประมาทเลินเล่อของท่านเอง จะทำอะไรก็ควรมีความรอบคอบ เข้าใจไว้ เป็นการดีสำหรับการงานนั้นๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่าน มีความหนักแน่นมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ที่ดี มีที่ดินและยานพาหนะต่างๆ อ่านไพ่ใบนี้ความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมีความเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายใน มีความหนักแน่นทางด้านจิตใจ แต่มีนิสัยที่อ่อนโยน อ่อนหวาน ความหมายของด้านการงานต่างๆ เมื่อได้ไพ่ใบนี้ ท่านจะมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอน แต่ต้องใช้กลยุทธ์และความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆ ในการพลิกแพลงสถานการณ์ในการทำงานอยู่เสมอๆ จึงจะทำให้ท่านสามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายทางด้านการเงินสำหรับไพ่ใบนี้ ท่านจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง สภาวะทางการเงินของท่าน มีสภาวะที่ดีรุ่งเรืองขึ้น และอาจได้มาจากความนิยมชมชอบในตัวของท่านเอง ของคนในเพื่อนร่วมงานหรือชุมชน หรือเพื่อนฝูงที่คอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอ ในด้านของความรักและเพศตรงข้าม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเกณฑ์ที่ท่านจะพบกับสภาวะทางการเงินที่ผันผวนไม่แน่นอนได้ ทำให้ชีวิตต้องลำบาก ส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตครอบครัวได้ ความหมายทางด้านบุตรและบริวาร ท่านที่คาดหวังว่าอยากมีบุตร จะได้บุตรเป็นหญิงที่มีผิวคล้ำ ไพ่นี้แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพร่างกายของท่านในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ รวมถึงท่านยังมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากยานพาหนะอีกด้วย ดังนั้นท่านจะมีโอกาสเดินทางไกลด้วยรถยนต์ ทางด้านโชคลาภท่านจะได้รับโชคลาภเป็นรถยนต์หรือยานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับพืชสวนและไร่นาที่ดินต่างๆ สิ่งที่ท่านควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจต้องสูญเสียเงินทองในเรื่องของการซ่อมรถ หรือยานพาหนะต่างๆ หรือหากมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนรถยนต์หรือยานพาหนะ อาจเกิดปัญหาตามมาอย่างคาดไม่ถึง สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงการรั่วไหล ความเกี่ยวพันเกี่ยวกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วรอบคอบ ไม่เรื่องมาก ใจเย็น มักชอบทำอะไรที่มีความสบาย หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานประเภทก่อสร้างในน้ำ ทำสวนทำไร่ ทำนาใกล้น้ำ การทำงานส่วนใหญ่ที่ต้องเกี่ยวข้องกับน้ำ ในช่วงนี้ท่านจะได้พบเพื่อนที่มีอายุมากกว่า หรืออาจเป็นเพื่อนเก่าที่มีแนวความคิดเดียวกัน ไม่เรื่องมาก ไพ่แสดงด้านการงาน และการเงิน ท่านควรระมัดระวังการใช้จ่าย ต้องมีการใช้เงินให้เป็น ไม่เช่นนั้นเงินของท่านจะสะดุดหยุดลงได้อย่างกระทันหัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบกับหุ้นส่วนคู่ครองที่มีอายุมากกว่า จะให้ความอบอุ่นเอาใจใส่ดูแลกัน และดูแลเป็นอย่างดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีที่ดินและบ้านที่พักอยู่ใกล้ๆน้ำ ท่านจะได้ยานพาหนะสีอ่อน ครอบครัวพ่อแม่และญาติพี่น้อง มีจิตใจที่ดีงาม ท่านมีเกณฑ์ที่ต้องพลัดพรากจากลูกอันเป็นที่รัก อาจไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือต้องอยู่ห่างไกลกัน ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี มีระบบหมุนเวียนน้ำหรือเลือดในร่างกายดี ด้านการศึกษาท่านต้องช่วยเหลือตัวเอง มีความขยันหมั่นเพียรจึงจะสำเร็จผลได้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่ค่อยมีโชคลาภเท่าใดนัก ควรงดการเสี่ยงโชคใดๆออกไป ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีความขัดแย้งหรืออุปสรรคต้องใช้เวลาในการเจรจาที่ยาวนานจึงจะประสบผลสำเร็จ ในช่วงนี้ท่านอาจขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ให้พึงระวังอันตรายที่เกิดจากการเดินทางด้วยทางน้ำ หรือการท่องเที่ยวทางเรือต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความคล่องแคล่วว่องไวที่เสมือนสายลม ที่ช่วยหนุนนำสิ่งดีๆ แต่ลมแรงที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดความผันผวนต่างๆขึ้นได้ ไพ่บอกความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมีความฉลาดกระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว ชอบด่วนตัดสินใจ พูดไม่คิดจนเป็นปัญหาบ่อยครั้ง แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยความว่องไวและปราดเปรียว ไพ่บอกด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ของความผันผวนด้านการงานที่เกิดขึ้น งานที่ตั้งความหวังไว้อาจถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มีเกณฑ์ได้รับความเสียหาย ในเอกสารสัญญาต่างๆที่ไม่สมบูรณ์ และเกิดจากความเสียเปรียบ การติดต่อสื่อสารไม่มีความแน่นอน อาจมีความผิดพลาด มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น และอาจผิดนัดกับเพื่อนคู่ค้าต่างๆได้ ไพ่บอกด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านมีการหมุนเวียนและมีการผันผวนอย่างรวดเร็ว ให้ระวังอาจได้รับเช็คเด้ง ท่านมีเรื่องหนี้สินที่ต้องเสียเงินเพื่อชำระผัดผ่อนทั้งบ้าน ที่ดิน และยานพาหนะ บ้านที่พัก มักอยู่ในทำเลที่ตั้งไม่ค่อยมีความปลอดภัยเท่าใดนัก ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ให้ท่านระวัง ท่านจะพบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ที่มีการพูดจาไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ชอบโป้ปดมดเท็จ เชื่อถือไม่ได้เลย ไพ่บอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องในครอบครัวของท่าน ไม่ค่อยมีความรักสามัคคีกันเท่าใดนัก มักมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวไม่ยั่งยืน หากมีบุตร มักจะได้บุตรที่ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งสอน หากต้องริเริ่มการใดๆ มักจะมีความเสี่ยงสูง จึงไม่ควรลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลอย่างกระทันหัน ไพ่บอกด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านจะรับความสำเร็จเพียงครึ่งเดียว ท่านจะอับโชค ไม่สำเร็จสมหวังดังใจที่ต้องการได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ให้ท่านระวังพฤติกรรมการพูดที่ไม่ค่อยคิดของท่านเข้าไว้ เพราะจะทำให้เกิดอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ ควรตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆที่เสียเปรียบ และมีความละเอียดรอบคอบในการตรวจเอกสารต่างๆให้ดี และท่านจะมีเกณฑ์อาจถูกดำเนินคดีฟ้องร้องกันได้ การเจรจามีความผิดพลาด ทำอะไรก็ไม่สำเร็จดังใจในช่วงนี้ ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป